สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี อ้อมสีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับอ้อมสีอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้อ้อมสีมาตำแซ่บตำนัวค่ะตำมั่วทะเลค่ะ สู่พี่น้องกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ้อมสีกะสิมีนี่ ที่เด็ดเลยค่ะนี่ อ้อมสีตำ ตำทะเลค่ะแซ่บๆหมึกกรอบๆกุ้งแซ่บๆค่ะนี่ อันนี้กุ้งแม่น้ำเด้อค่ะ กุ้งแม่น้ำบ่แม่นอัน กุ้งทะเล นี่ค่ะ แล้วอ้อมสีใส่เบิ่งนี่ค่ะหมึกสายนี่อ้อมสีไปเอามากรอบๆเลยค่ะตาแซ่บบ่ค่ะ นี่มีหมึกกระดองหมึกกระดอง ตัวพอดีคำเลยจ้ะตัวพอดีคำนี่ผักเกษตรนะคะนี่ค่ะ เก็บมาค่ะอยู่หัวข้างบ้านนะคะ เช่นเคยค่ะอ้อมสีเน้นผักธรรมชาติค่ะ แล้วก็สิมีกะหล่ำค่ะนี่กะหล่ำหัวบ่ใหญ่ค่ะ หัวพอดีพองาม แล้วก็สิมีผักชีลาวนี่ผักชีลาวนี่ค่ะแซ่บๆเขียวๆเลยค่ะ ที่ขาดบ่ได้มื้อนี้อ้อมสีมีท็อปปิ้งนะคะ นี่มีอันอ่าอิหยังเกาะลูกชิ้นปลาทอดกรอบๆมันๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะมื้อนี้นี่ค่ะหืมหอม มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆกับอ้อมสีค่ะนี่แต่แซ่บแฮงค่ะ เบิ่งผักเกษตรอ่อนๆเนาะค่ะ เดี๋ยวหามัน เดี๋ยวตักน้ำนัวขึ้นมาราดมันก่อนค่ะแต่แซ่บแฮงจ้ะนะมีกุ้ง มีปลาหมึกสายแซ่บๆสดเบิ่งก่อนอืมถึงใจค่ะให้เรามาซิมเบิ่งปลาหมึกสายตัวน้อยๆพอดีคำกรอบๆพู้นละคำจ้ะ อืมอืมแซ่บจ้ะกะหล่ำกะหล่ำกรอบๆ เบิ่ง มะเขือเทศอ้อมสีมัก อืม เรามาลองซิมเบิ่งทีเด็ดค่ะ หมึกสาย ลวก ลวก กรอบกรอบ ลวกแบบสะดุ้งไหมคะ <laughs> อืม อืม กรอบอีหลี แซ่บถึงใจอีหลีค่ะ อืม อืม ผักเกษตร บ่ได้เก็บสองสามมื้อ มันเลยสิแก่ก่อนอ้อมสี <laughs> มื้อคืน ตอนอ้อมสีอั่น ไปตลาด ฟ้าร้องลมแรงแรง อืม อ้อมสีว่าแม่น ตกคักคักค่ะ ลมแรงไง แนมก็สิบ่เห็นทาง ฟ้าวซื้อของ ฟ้าวเมียเรือนค่ะ มิดซีรี <laughs> บ่ตกอีกแล้วค่ะ อ้อมสีเหรอ หลงดีใจหมดว่า ฝนสิตกไหมค่ะ จั่งใดจั่ง บ่ บ่ บ่ตกเลยค่ะ บัดนี้มื้อนี้ว่างอั่น อ้อมสีสิอั่น ตำส้มบักหุ่งนี่ล่ะค่ะ มืดมาลมมา อ้อมสีว่าบ่ได้ออกไปรดน้ำต้นไม้อยู่นาแท้แท้ฝนสิตก ตอนนี้อ้อมสีก็รออยู่ค่ะ ทันได้ตกให้อ้อมสีอยู่ โอ๊ย จะแม่นแห้งจะแม่นแล้งคักค่ะ อืม แซ่บ อืม กุ้ง กุ้งนี่ก็แซ่บ ที่เด็ดเลยค่ะ อืม หมึกสายกรอบๆ ตำรวมมิตรค่ะ จัดเลย อันอยากกินหลายอย่างหลาย กุ้งปลาหมึกอิหยังเห็นอิหยังเป็นตาแซ่บก็อยากไหมค่ะ อืม อืม แซ่บ อ่อนๆ พ่อออมสีได้นี่ไปเก็บมาให้ ว่าอั่น ฝนสิตก เดี๋ยวพ่อฟ้าวไปเก็บมาให้ว่าซั้น บ่ตกซ้ำ คุยคำใหญ่ๆจั่งซี้เลยค่ะ อืม อืม แซ่บ อืม ผักชีก็งามงามมึง ส่วน ใส่ข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย อืมมื้ออ้อมซั่วข้าวปุ้นนั่นหาซื้อจั่งใดก็บ่มีของอ้อมสีบ่ได้ไปตลาดเนาะค่ะ มื้อนี้ไปตลาดบ่อึดแต่แนวสิซื้อ โอ้ยพังเหมิดคำคำใหญ่โพดเอ้า ได้เข้าไปก่อน อืม อืม จะโจค่ะ แซ่บค่ะ คุยคำใหญ่ๆไปเลย อ้อมสีมักคุย <laughs> อืม เมื่อ เดี๋ยว สิบอกหนึ่งให้ฟังค่ะ อืม ขอกันเทิงค่ะ อัน เมื่อเมื่อวัน วันไหน วันอาทิตย์ค่ะ อ้อมสีอั่น ไปเล่นน้ำมัน บอสโจมาค่ะกับพี่พี่ทีมงานแมวล่านั่นล่ะ เพิ่นก็ตำส้มนี่ล่ะค่ะสู้กิน ยายเวอร์ยายเวอร์ตำ แซ่บแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอีหลีเลาตำแบบว่าเผ็ดสะใจแฮงเผ็ดพริกประมาณสามสิบสี่สิบหน่วยล่ะค่ะ อืม อ้อมสีแบบ ถูกใจคักค่ะ แซ่บหลาย มีแต่คนถามหาว่า อั่น อ้อมสีอั่น บ่มาเล่นนำจักเทื่อแหน่ มื้อนั้นผ่านทางอ้อมก็แวะเลย <laughs> แต่ว่า อ้อมสีบ่ได้อยู่โดนค่ะ เพราะว่าอ้อมสีไปมันก็ค่ำแล้วเนาะค่ะ ฟ้าวกินตำส้มกินหยังแล้วกลับ เพราะว่าจากบ้านแพงมาหาบ้านอ้อมสีนั่นประมาณสี่สิบกิโลอ้อมสีย้านเคอร์ฟิวก่อน อือฮึก็กลับก่อนเลย อืม กะหล่ำหวานหวานค่ะ กุยเลยนี่อ้อมสี หวานหวานกรอบกรอบแหมอืม อืม อืม กุ้ง กุ้งน้อย <laughs> อืม อืม บัดนี้ มื้อนี้ว่าสิออกไปนาเดะนี่ค่ะ กินตำบักหุ่งแล้วนี่ล่ะ ว่าสิไปหาเล่นทุ่งกับข้าว อืม อืม แซ่บๆ อา ออมใส่ปลาหมึกหลายโพด อืม อืม ไปเล่นนานำอ้อมสีเด้อพี่น้อง อ้อมสีสิออกไปเบิ่งต้นไม้จักหน่อย บ่ได้ไปหลายมื้อ คาแต่ยาก <laughs> จักว่ายากหยังเนาะค่ะ <laughs> อืม อืม เผ็ด อืม เล็มก่อน อืม อืม มึง ตอนมะเขือเทศ ค่ะ อืม ปลาหมึกกะหลาย ทั้งปลาหมึกกระดองกะหลายตัว ทั้งปลาหมึกสาย ทั้งกุ้ง เฮ้ย ออมสีไปบ่ไหวละ <laughs> เหลือนิดหน่อย บ่เป็นหยัง ซดน้ำอีกก่อน อืม นี่อันนี้แนวแซ่บ อืม มัน อืม แซ่บๆนัวๆจ้ะ อืมแซ่บถึงใจ เดี๋ยว คลิปนี้อ้อมสีสีลาไว้เท่านี้แล้วจ้าอ้อมสีสีออกไปเบิ่งต้นไม้อยู่ทุ่งนาจะข้าว จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อ้อมสีในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมสีในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า คลิปนี้อ้อมสีลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ